กระทรวงแรงงานเร่งปั้นกำลังแรงงานคุณภาพด้านการท่องเที่ยวป้อนตลาดแรงงานกว่า เจ็ดพัน อัตรานะครับ เรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส มาเล่าให้ฟังนะครับ คือกระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับได้เร่งขับเคลื่อนการพัฒนากำลังแรงงานคุณภาพนะฮะหรือว่า Smart Worker เนี่ยนะฮะด้านการท่องเที่ยวแล้วก็บริการ ประเดิมเปิดฝึกสัปดาห์หน้าครับ สิบ จังหวัดความต้องการแรงงานสูงสุดป้อนตลาดแรงงานกว่า เจ็ดพัน อัตรานะฮะคือว่าสถานการณ์ขาดแคลนแรงงานเนี่ยผมเคยบอกไปไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับหลายเดือนเหมือนกันในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมรวมถึงการขาดแคลนแรงงานในภาคธุรกิจท่องเที่ยวและบริการนะครับซึ่งสถานประกอบกิจการเนี่ยเรียกร้องการเนี่ยรัฐเร่งผลิตแรงงานทั้งปริมาณและคุณภาพด้วยนะครับซึ่งกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเร่งดำเนินการฝึกให้แรงงานนั้นมีความรู้ความสามารถพร้อมเข้าสู่การทำงานล่าสุดได้รับข้อมูลจากการสำรวจความต้องการแรงงานจากผู้ประกอบการทั่วประเทศด้วยนะครับพบว่าสถานประกอบการด้านการท่องเที่ยวแจ้งความต้องการบรรจุพนักงานเข้าทำงานสูงสุด สิบ จังหวัดประกอบด้วยภูเก็ตเชียงใหม่ชลบุรีพังงาสุราษฎร์ธานีกาญจนบุรีตราดระยองประจวบคีรีขันธ์และสงขลารวมกว่า เจ็ดพัน อัตราตำแหน่ง งานที่สถานประกอบกิจการแจ้งความประสงค์รับเข้าทำงานอาทิพนักงานต้อนรับพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มพนักงานทำความสะอาดแม่บ้านผู้ประกอบการอาหารไทยพนักงานนวดแผนไทยและสปาเป็นต้นครับผู้ว่างงานนะครับและก็แรงงานที่สนใจทำงานในภาคบริการเข้ารับการพัฒนาทักษะฝีมือกำหนดให้มีการประกาศรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับเพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานอย่างเร่งด่วนด้วยนะครับตอนนี้คือว่าผู้ผ่านการฝึกอบรมนวดแผนไทยและก็สปาจากสถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สำหรับอุตสาหกรรมบริการสุขภาพส่วนใหญ่ก็จะไปทำงานในจังหวัดท่องเที่ยวครับเช่นเชียงใหม่ภูเก็ตดังนั้นผู้ที่สนใจสามารถสมัครเข้าฝึกอบรมได้ทั้ง สิบ จังหวัดข้างต้นนะครับหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สมัครฝึกอบรมหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สี่ นะครับ